มาตรการผ่อนปรนระยะที่สอง สิบเจ็ด พฤษภาคม หกสาม ปรับเวลาเคอร์ฟิว ห้าทุ่มถึงตีสี่ เปิดห้าง สิบเจ็ด พฤษภาคม หกสาม สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา ร้านค้าปลีกส่ง ร้านค้าปลีกค้าส่งขนาดใหญ่ เช่น ร้านค้าวัสดุก่อสร้าง เฟอร์นิเจอร์ขนาดใหญ่ ตลาดค้าส่งขนาดใหญ่ เช่น ตลาดสี่มุมเมือง ตลาดไทย ตลาดผลไม้ ควบคุมทางเข้าออก ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายผู้ให้และผู้ใช้บริการ เว้นระยะห่างตามมาตรการที่กำหนด การจำหน่ายอาหารหรือเครื่องดื่ม ตามมาตรการที่กำหนด ติดตามการประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้ง ในราชกิจจานุเบกษา คลินิกเสริมความงาม เปิดเพิ่ม คลินิกเวชกรรมเสริมความงาม เฉพาะเรือนร่าง ผิวพรรณ และเลเซอร์ ไม่รวมการเสริมความงามบริเวณใบหน้า ติดตามประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้ง ในราชกิจจานุเบกษา ส่วนที่ปิดต่อนะครับ สถานเสริมความงาม ควบคุมน้ำหนัก สถานที่สัก หรือเจาะผิวหนัง หรือส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกาย สถานประกอบกิจการอาบน้ำ อบไอน้ำ อบสมุนไพร และสถานประกอบกิจการอาบอบนวด นวดเสริมความงาม นวดตัว อาบน้ำ อบตัว อบไอน้ำ ออนเซ็น อาบอบนวด ห้างสรรพสินค้า ศูนย์การค้า ห้างสรรพสินค้า คอมมูนิตี้มอลล์ ปิดบริการเวลา ยี่สิบนาฬิกา สินค้าอุปโภค ร้านขายปลีกธุรกิจคอมพิวเตอร์ หนังสือ เครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องนอน วัสดุก่อสร้าง เฟอร์นิเจอร์ วัสดุสำนักงาน เครื่องครัว อุปกรณ์จำเป็นภายในครัวเรือน ดอกไม้ ต้นไม้ เสื้อผ้า เครื่องแต่งกาย เครื่องสำอาง อุปกรณ์กีฬา สินค้าโภคภัณฑ์ ทอง เครื่องประดับ จิวเวลรี่ บริการอินเทอร์เน็ต ซักอบรีด ซ่อมแซม เครื่องใช้อุปกรณ์ ถ่ายเอกสาร ซ่อม เปลี่ยน ประดับยนต์ ล้างรถยนต์ ธุรกิจบัตรเครดิต สินเชื่อส่วนบุคคล ภายใต้การกำกับ บริษัทประกันภัยประกันชีวิต คลินิกเวชกรรม สถานทันตกรรม ห้องรับรอง ร้านเสริมสวยแต่งผมหรือตัดผม สำหรับบุรุษหรือสตรี เปิดเฉพาะสระ ตัด ซอย แต่งผม ร้านทำเล็บ ร้านอาหาร ภัตตาคาร ฟู้ดเค้า ศูนย์อาหาร นะครับ เปิดเพิ่มนะครับ แล้วก็ที่ปิดต่อ โรงภาพยนตร์โบว์ลิ่ง สเก็ต คาราโอเกะ สวนสนุก สวนน้ำ สวนสัตว์ พื้นที่กิจกรรม กิจกรรมส่งเสริมการขาย แข่งขันกีฬา ตู้เกม เครื่องเล่นหยอดเหรียญ สถานออกกำลังกายฟิตเนส เปิดเฉพาะส่วนฟรีเวท ศูนย์ประชุม ห้องประชุมฮอลล์ สถานที่จัดนิทรรศการ โรงเรียน สถาบันกวดวิชา สนามพระเครื่อง พระบูชา ร้านนวดแผนไทยสปา ติดตามการประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้ง ในราชกิจจานุเบกษา สถานออกกำลังกายฟิตเนส เปิดเพิ่ม โรงยิม สถานที่ออกกำลังกายในร่มฟิตเนส เฉพาะกีฬาตามกติกาสากล ไม่ปะทะกันเล่นเป็นทีมไม่เกิน สาม คน และไม่มีผู้ชมได้แก่แบดมินตันเซปักตะกร้อเป็นต้น สถานออกกำลังกายฟิตเนส เปิดเฉพาะส่วน free weight ไม่รวมกลุ่ม ห้ามใช้เครื่องลู่วิ่งจักรยานปั่น เครื่อง elliptical หรือเครื่องออกกำลังกายอื่นๆ สระว่ายน้ำสาธารณะ กลางแจ้งและในร่ม จำกัดผู้ใช้ตามจำนวนเลน เลนกว้างไม่น้อยกว่า เจ็ด ฟุต และใช้บริการไม่เกิน หนึ่ง ชั่วโมง ปิดต่อ สนามมวย โรงเรียนสอนศิลปะการต่อสู้ ยิม สวนน้ำ สวนน้ำบึงธรรมชาติ กีฬาทางน้ำ เช่น เซิร์ฟบอร์ด เจ็ตสกี บานาน่าโบ๊ท และเครื่องเล่นกีฬาทางน้ำอื่นๆ ติดตามการประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้ง ในราชกิจจานุเบกษา ศูนย์ประชุมพิพิธภัณฑ์กองถ่าย เปิดเพิ่ม ศูนย์ประชุม ห้องประชุมโรงแรม เปิดเฉพาะให้บริการจัดประชุมขององค์กรหรือหน่วยงาน จำกัดจำนวนผู้ร่วมประชุม พิพิธภัณฑ์ ห้องสมุดสาธารณะ แกลเลอรี่ ทางศิลปะประวัติศาสตร์ และโบราณคดี ธรรมชาติวิทยา มนุษยวิทยา และชาติพันธุ์วิทยา วิทยาศาสตร์ เครื่องจักรกล การแพทย์และสาธารณสุข พิพิธภัณฑ์ท้องถิ่น มหาวิทยาลัย และสถาบันการศึกษา กองถ่าย ส่วนหน้าฉากรวมกลุ่มได้ไม่เกิน สิบ คน ส่วนแผนกงานอื่นรวมกลุ่มได้ไม่เกิน ห้า คน รวมทั้งสิ้นไม่เกิน ห้าสิบ คน ปิดต่อ การจัดอบรมสัมมนา จัดแสดงสินค้า นิทรรศการ จัดงานเลี้ยง อีเวนต์ ในโรงแรม ศูนย์ประชุม ศูนย์แสดงสินค้า สถานที่จัดนิทรรศการ ติดตามการประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้ง ในราชกิจจานุเบกษา